สวัสดีซุมเจ้า ข้อยเองแป้งสามป๋องซาวสกาวพาวพล่างฟริงเนาะเสียงค่อยแปลกๆบ่หรือไง ค่อยเปิด auto-tune นะนะ เฮ้เฮ้ไม่สบายนะนะเพื่อน วันนี้ค่อยก็มาอยู่กับเกม Love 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 บันเจ้าบอก Love Destiny ตำนานมังกรหยก เป้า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 เนาะ Love of the Century Jade Dragon Sword Sword ปะวะ Sword Sword Love of the Century Jade Dragon Sword เนาะมา
ยาวเถอะเนาะให้ค่อยมาอ่านภาษาอังกฤษเธอคิดยังไงอยู่นั่น
เกมนี้เป็นเกมมือถือ เอ็ม เอ็ม โอ เนาะซุมเจ้า ออนไลน์แบบผู้เล่นหลายคนสไตล์เซียนเซียของจีนเนาะ เนื้อเรื่องของเกมดัดแปลงมาจากนวนิยายเนาะซุมเจ้าเนาะ เป็นนวนิยายศิลปะการต่อสู้คลาสสิก ตำนานมังกรหยกนั่นนะอือผู้เล่นจะได้เล่นในตัวละครที่เจ้าของเนี่ยชื่นชอบเนาะซุมเจ้า เพื่อรับความเสี่ยงและสัมผัสประสบการณ์ในแม่น้ำและทะเลสาบนั่นแหละ
ฉันจะฉาบเธอ
เธอทำไมทำแบบนี้ ฉันขอฉาบแก ไม่ว่าแกจะจบสถาบันไหนมา ฉันขอฉาบให้แกโดนเจ้านายเหยียบตลอดกาล แกอย่าคิดว่าฉันจะยอมอ้า อ้า
ไม่ใช่นะ แข็งแกร่งขึ้นและในที่สุดก็กลายเป็นฮีโร่รุ่นต่อไปแล้วนะ
ข้อยจะเป็นธานอส
ไม่ใช่นะ เฮ้ ผู้เล่นสามารถฝึกฝนด้วยตนเองคนเดียว หรือร่วมทีมกับผู้เล่นคนอื่นๆได้นะซุมเจ้าเนาะ เพื่อเข้าสู่ดันเจี้ยนต่างๆนะนะ และต่อสู้ร่วมกันนั่น อาจจะสังเกตว่าค่อยตาแข็ง ไม่ได้ตาแข็งเพราะอะไรค่อยกินกาแฟหลายแล้วนะ ไม่ได้อ่านสคอกสคริปต์เด้อ นอกจากนี้ยังมีโหมดเกมต่างๆมากมายเนาะซุมเจ้าเนาะ ที่ช่วยให้ผู้เล่นได้เรียนรู้จักกันและกันนะนะ ผู้เล่นที่มีความรักสามารถให้ของขวัญซึ่งกันและกันได้นะเนาะ จัดงานแต่งงานที่งดงามและแสนโรแมนติกในเกมนะนะ มีการสร้างสามีภรรยานำเด้ มีการ featuring กันนะนะ จากที่ชีวิตจริงนี่โอ้ยกูบ่มีผัวเด้ มาอยู่ในเกมเราสามารถแต่งงานกับใครก็ได้เด้เพื่อน อือ แล้วก็มีลูกเป็นของตัวเองนะนะ
มีเบบีตัวน้อยนะ
สุดยอดไปเลยแม่ซุมเจ้าปะต่อไปค่อยจะพาไปดูกราฟิกบอกเลยว่าอลังการจัดๆนะนะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะ เดี๋ยวค่อยพาซุมเจ้าเข้าไป พาไปดูบรรยากาศบรรยากาศเนาะซุมเจ้าเนาะ เอาล่ะเนาะซุมเจ้า ตอนนี้ค่อยก็จะพาซุมเจ้ามาดูกราฟิกของ interface ของเกมเขาในการสร้างตัวละครว่ามันเป็นแบบไหนอะเนาะ มันจะสวยงามคือค่อยไหม เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ไหนดูดิ นี่พ่อใหญ่ไหนบ้าง นักกระบี่ แสดงว่าเขาจะไม่ค่อยชอบกินกระเทียมแน่นี่เพราะอะไร กระบี่ไร้เทียมทาน เฮ้ อันนี้เป็นจอมกระบี่หญิงเนาะซุมเจ้าเนาะ ลมหวนกลับคืนสู่หิมะเหมือนลมตดที่ย้อนเข้ารูดากเนาะนี่เขาก็จะเน้นไปทางป้องกันเนาะซุมเจ้าเนาะลมไม่ใหญ่พอไปไม่ค่อยเห็นร่องบันไดไหนดูพลหอก
สาลี่ระบำห้อมล้อมป่าขนนก
ให้เขาพูดภาษาไทยแล้วเจ้าได้ยินไหมนี่ก็จะเน้นไปทาง critical เป็นสายคีนะพ่อใหญ่หาดิไหนดูพูดดิ
เทพล้ำมาล่าถอย ทรนงเหยียดมองผู้คน
โอ้โห เสียงมึงจะแบ๊วไปไหนเพื่อนอันนี้ก็คือเป็นซุนหงอคงนะเพื่อนเนาะหงอคงนี่คล้ายๆหงอปลาไหมอันนั้นมันหมอปลาอืมนี่ก็แปลงกายได้ด้วยด้วยนี่เฮ้ยว่ามีซิกผองซิกแพคได้เพื่อนไม่น่าเหมือนซุมเจ้าเลยว่ะดูดีๆเนาะน่าก็ซุมเจ้าเลยนะนะสายคลีคือกันเนาะหงอคงนะนะเนี่ยอสูรบัก
ยอดวัชระ มังกรสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่
เฮ้ยนี่หล่อด้วยนี่ติดแค่หัวล้านด้วยนี่ไหนดูเขาแปลงร่างได้ด้วยเด้เนี่ยเขาชอบตัวนี้ว่ะมันดูแบบเขาชอบคนหัวล้านไงเออนี่เป็นปุโรหิตเนาะปุโรหิตอสูรมันแล้วเพราะจะมีแสงนี่คือขนตานกบอกหรือไงที่บาคาร่านั่นติใช่ไหมไม่ใช่เนาะ นี่นี่ไงตัวนี้ที่ค่อยคอสเพลย์แล้วนะ เออนะ ผ่านระบำต้มใต้นีออนคือบักตัวนี้นี่ก็แปลงได้นี่หว่าเฮ้ยแปลงเป็นร่างผมเฮ้ยแปลงกลายเป็นร่างค่อยเห็นไหมก็คือไหมเป็นสายอะไรไปฟื้นฟูเออฟื้นฟูนะเพชรฆาต เพชรฆาตนี้แปลงกายไม่ได้เนาะแปลงกายได้ก็จะมีเนี่ยพูดอสูรแปลงมาเนี่ยแปลงร่างได้แปลงร่างก็อย่างนี้ไง แต่ถ้าแปลงบนคืออย่างนี้เออไม่ใช่ โอเคค่อยขอเลือกตัวก่อนเนาะเอาตัวค่อยเนาะแต่ตัวนี้แหละน่ารักดีเผื่อเห็นเกงในเขาบ้างแป้งสามป๋องตกลงครับไปสร้างตัวละครเพิ่นว่าเฮ้ยคนนี้เหมือนค่อยเลยเจ้าเบิงดิล่ะเฮ้ยทำไมค่อยไม่คอตัวนี้วะพบทางรอดบทสนทนากับมหากระบี่เงามายาเพิ่นว่าเจ้ามีกระเทียมไหมไม่มีหรอกเพราะว่าเจ้าไร้เทียมทานเนาะเอ้าไม่ไปทำสุดตีนเลยเลยได้แล้วบอกให้บรรยากาศเฮ้ยเหมือนแบบแต้จิ๋วเฮ้ยนี่มันซุมเจ้านี่หว่าคิงคองขาวนั่นน่ะรับภารกิจก่อนจะดูใบหมอกใบไม้มันมีการพลิ้วไหวได้แน่เฮ้ยภาพงามมากเลยด้วยนี่เป็นมีความจีนๆนะเขาชอบเกมที่มันจีนๆนะนะ โอ้นี่เจอบอสเจอบอสอืม สะดวกสบายนี่มีระบบ auto ด้วยด้วยนี่เจ้าเออ auto ที่มันเป็นชุดเครื่องนอนนั่นติเฮ้ยนี่มันโตโต้นะมาหาพ่อใหญ่
จอมยุทธโปรด
มึงโดนอะไรมึงโดนอะไรตอนไหนอ้าวกดสำเร็จภารกิจ ไอ้ตัวนี้น่ารักว่ะรับภารกิจก่อน มันไปเรื่อยๆเลยนะนี่เจ้าระบบนำถอกนำทางอัตโนมัตินี่เจ้าไม่ต้องอะไรมากเลยนะมือนึงทำอย่างอื่นมือนึงนี่คลิกเมาส์ทำอะไรก็ได้นะตื่นตระหนกในใจเป็นว่า
ยินดีด้วย
ไม่ต้องพูด มาเพิ่นบินได้เด้อ ใช่ อ๋อ นี่ก็จะเป็นพูดกระบี่น้อยนะหนา เนาะ นี่คือกินเหล้าแบบบลูทูธบอหรือไง แล้วแล้วเสร็จแล้วนี่นะ เอ้า ได้ชุด เอ้ยติดตั้งทันที นี่เพิ่มพลัง โอ้สองพันแปดพุ่นนะติดตั้งทันทีตัวเนาะ ยังไม่ตายอีกบอกพี่ปอบเออสำเร็จภารกิจให้เสร็จแล้วง่ายนะนี่ซุมเจ้าเพลินๆไปเรื่อยๆ และที่สำคัญนะเนื้อเรื่องเขาเป็นภาษาไทยเออไม่ใช่เป็นภาษาอังกฤษซุมเจ้าอ่านไม่ออกไงเอออย่าว่าแต่ซุมเจ้าเลยค่อยก็คือกันโอเคเนาะซุมเจ้าก็จะประมาณนี้เนาะซุมเจ้าเนาะเอฟฟงเอฟเฟกเขาก็บรรยากงบรรยากาศก็คือสมจริงนะหนา
สมจริงนี่เป็นน้องสมชาย เป็นญาติกับสมหมาย
ไม่ใช่ นี่รูปแบบฉากเอฟเฟกต์คือแบบอลังการมากๆนะนะ เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในเกมเลยซุมเจ้าเห็นไหม แล้วตอนนี้กิจกรรมเปิดเซิร์ฟเวอร์เพชร หนึ่งพัน ล้านจะถูกแจกเมื่อคุณออนไลน์นะนะซุมเจ้า ตกปลาขุดสมบัติและเกมอื่นๆ ยามว่างนะนะเฮ้ย นี่มีบินได้ด้วยเด้อเขาไม่ได้แบบว่าเท้าแตะพื้นอย่างเดียวนะครับ เดินบนน้ำเหาะเหินบนอากาศนะครับผม ดูสิครับ เดินไปบนหลังคาไปดูอะไรครับ ดูพลุแตกนะนะ โอ้เขานี่ สุดยอดอลังการเจ้าเบิงแสงไฟกระทบเทียน เจ้าเบิง อีเกิ้งดวงน้อยๆของเขา อีเกิ้งเขาไม่ได้เหมือนอีเกิ้งของไทยนะเจ้าซุมเจ้าดู ของประเทศจีนแต้จิ๋วเขาจะดวงใหญ่กว่าปกติเนาะไม่ใช่นะเขาก็มั่วซั่วตัวเหลงไป นี่เขาก็มีการตีลังกอกตีลังกาเนาะซุมเจ้าเนาะนี่บรรยากาศยามเช้าอยู่ใต้ทะเลเนาะซุมเจ้าเนาะใต้ทะเลบ้านเจ้าบ่บนหาดทรายนะนะดูกราฟิกของเขานี่เขาเริ่มอุ่นเครื่อง ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เปิดตัวอย่างเป็นทางการ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะซุมเจ้า แล้วอย่าลืมไปติดตามเพจ แป้งสามป๋องซาวเด้อเพื่อเจอกันในไลฟ์วันที่ ยี่สิบเอ็ด นี้เนาะซุมเจ้าเนาะค่อยจะ stream เกมนี้นะหนา แล้วเราจะได้ไปรับชมรับเบิงความอลังการแบบนี้กันสดๆ ได้ที่เพจของค่อยแป้งสามป๋องซาวเนาะสกาวพาวพังไม่ต้องพิมพ์เด้อนี่ค่อยแสดงเติมเขาเองนะหนาอืมเอาเป็นว่าก็ประมาณนี้เนาะซุมเจ้าเป็นยังไงกันบ้างเอฟเฟกต์เขาอลังกอกอลังการปานใด อย่าลืมมารับชมรับเบิงค่อย stream สดได้เด้อวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะซุมเจ้านะ แล้วอย่าลืมไปดาวน์โหลดนี่เลย Love Destiny ตำนานมังกรหยกนะซุมเจ้าเนาะอย่าลืมนะ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมหัวใจอ้อมหัวนมของซุมเจ้านำเด้อ Love Destiny ตำนานมังกรหยกพักรบมาพบรักโค้ดแพ็ก วี ไอ พี เก้าเก้าเก้า เนาะซุมเจ้า บ๊ายบาย